เฮ็ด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  เดี๋ยวพี่น้อง ว้าว หนึ่งเฮ็ดแก้วปลาแดกของเจ้าแป้งเพิ่นมันชุบเฮ็ดอันนั้นก็ ของผู้ปองแกงหน่อไม้เสื้อเฮ็ด ทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ชิดพานมื้อนี้ก็ยังอยู่ที่หาเฮ็ดตาบพี่น้องเอ้ย เป็นมื้อที่ห้าแล้วไดเฮ็ดตาบยังอ้ออยู่พี่น้องเอ้ย ยังอ้อซ่อนอยู่นะ คอยว่ามันหมดละสี่มื้อหมดนะมีหมดยังอยู่มื้อเช้านี่เห็นเขามาอีกหาบนึงเขาก็เลยอดใจไม่ได้จะเผาเบอร์พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังหาเห็ดตาบอยู่ จะเผาเบอร์เดียวได้อะนุ้นตามเดียวมันจะได้บ่มีมันยังกิบก็ไปละหายตาบไปละ ไปลุยลุยลุยมานี่ เข้าดงก่อน เพราะว่าเห็ดมันยังอ้อซ่อนไปเรื่อยๆนะ ยังจุ่มๆอยู่ก็มี มื้อนี้ฝนมีตกมื้อนี้ครึ้มที่ซื่อ เอามาก่อน เลาะหาแถม ตามแคมบ้านนี่ละ แล้วก็เลาะพิจารณาหกกระปู นี่พี่น้องพอแล้วนี่ นี่เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดนี่ น่าน่าเฮ็ดอ่ะอ๋อตุ๊กน่าน่าพี่น้อง อ๋อตุ๊กงงเยอะนึง ทางนั้นตุ๊ก พอ ตุ๊กนี่พี่น้องกำลังบานเลยนะน่าจูมอยู่ก็มีนั่น นั่นเดี๋ยวค่อยพาเก็บก่อน มาพี่น้องมาเพื่อเลยว่างๆมาเก็บน้ำเดียวนี่ มื้อนี้เป็นมื้อที่ห้าแล้วที่ ที่คอยเก็บเห็ดโปกนี่แหละ นี่กำลังปลูนี่ อืมตกกระงามเลย เก็บเมื่อวานนี่ฝนต้องห่ำ คิดว่าโมกมันจะรุด โมมีเลยยังออกขึ้นมากรึบอยู่เห็ดนี่ เห็ดคือเห็ดตาบดอกน้อยอีกออกหลายได้ตาบดอกน้อยได้ เห็ดกินดินทรายเห็ดนี่นะ หุบหุบเวลานี่อยู่หุบ เห็ดรุ่นนี้เก็บโมนเห็ดรุ่นนี้ มันออนไลน์ หมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมูที่นี่ก็หาไม่ เมื่อกี้เขามาตาเล็บน้ำหนาเขาก็ได้พกแพรหนึ่งนะเขาได้หมูหนึ่งเฮ็ดรุ่นเดียวนี่เลย นี่ค่อยจะกระพายไปได้แล้วกระเป๋านี่ต้องหิ้วเอาเพราะว่า มันถูกกับเอิกคอยมันแตะนะ ไปเดี๋ยวลองเอาเหล้าไปอีก พี่เลือจะขาวๆนะคือเห็ดดิไปเบิ่งก่อน คือว่าเชื้อน่าจะแม่นเห็ดนี่ ฮั่นแม่นอีหลี เห็ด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  เดี๋ยวพี่น้อง เห็ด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  ว้าวหมูเยอะขนาด หมูเยอะขนาด ว้าว หมูเยอะขนาด โอ้ตุกปุ๊กน่ะปุ๊กหลายนะปุ๊กอ้าตุก เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บ โอ้มาผู้เดียวก็มาเนี่ยมันนี่ได้ นะอยู่พุ่นกับแม่น่ะปุ๊ก น่ะนี่ เดี๋ยวไปเอานี่ก่อน นี่ เออจบ อ่าแน่น อ่าตัว ทำไมมันออกคักออกนี้ ออกดีออกล้อนี่ อ่าตัวเรือว่างๆก็มาเก็บน้ำเดียวพี่น้อง ขนาดมือที่ห้ายังหลายอยู่จำเลย สะชอนนะไปอีกทางนึงสะชอนนะ ไปคนละบ่อน แต่ค่อยหาทำแคมบ้านนี่ ยังออกคือเก่าอยู่ อ่าตัวหมู่หมู่ที่สองเลยได้ ได้มือมือนี่จะเฮ็ดเมนูเพื่อกิน กินคู่มือก็ละ ก็จะเต็มหน้าทงกระเทียวชงใช้ได้มือชงแล้วก็มาไหม้แล้วนี่นะ เบิ่งส่งนะ อืมตัวนี้ฉบานนะอย่าเท่าแล้วตัวนี้ อืม ลงไปเที่ยวเขาจะเต็มละ เบิ่ง หามือก่อนยังอยู่บ่แถวนี้ หน้านี้ยังอยู่ นี่ เป็นจุ่มๆอันนี้นะ โอ้ยขาดละ เป็นจุ่มอยู่ก็มี ถงก็ได้หิวได้ อย่ามันแตะเอาหิวเอาแบบนี้แหละ ถ้าค่อยได้อีหมูนึงบาทนี้นะถงค่อยเต็มค่อยเมื่อส่งเมื่อส่งค่อยจะเอากระยางมาบาทนี้ ค่อยค่อยคิดว่ามันจะมีได้แหละค่อยยังเอาถงกระเทียวนี่มามาสุดท้ายผัด มี <laughs> ไปหาต่ออีก แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ ก็มีเท่านี้ ปอ ตัวเห็นอีกแล้วพี่น้อง ปอตัวบัดนี้บัดค่อยเต็ม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บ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  เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูมันบานมาแล้วมันบานนะมันหาง่ายเห็นง่ายหน่อย อันนี้ อันนี้อันนี้ นี่ นี่เปิดเห็ดนี่ เต็มไปด้วยเห็ดนี่ นี่ นี่ข้างกระสอบคนนี้ นี่ มีแมนตัวนี้เลยโอ้โหจีนโพนโอ้โหโอ้ขาวกระจายอยู่แคมเดินเขานี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยฟ้อนเดี๋ยวค่อยดีใจไปเซอหมู่ที่สามอะไรอะไรเดี๋ยวค่อยเก็บก่อน สงสัยได้เมื่อส่งแล้วนี่ ปีนี้เห็ดตามออกดีปีนี้ พี่ยังหลายอยู่พี่ พาเต็มเลย นี่ นี่โอ้ หลุดละ เต็มแล้วได้ สงสัยได้มือชงแล้วนี่ เต็มแล้ว นี่หมู่ที่สามเต็มพร้อม ไป เลาะอ้อบาดนี้ มือชงอันนี้ก่อน กันเอาอีหมู่นึงก็เต็มปีๆแล้วก็อ้อเลยบาดนี้แล้วก็มาหาใหม่นะ นะพออีแล้วพี่น้องเอ้ยพออีแล้วหมูนึงนี่หมูนี่แต่หมูนี่เท่านั่นน่ะนี่นี่เท่าเละแล้วฝนตกเมื่อวานนี่อันนี้โอ้เสียดายดิยังดอกเดียวนี่ว่าพี่เท่าหลายเท่าได้น่าอยู่พุ่นกะเท่าละเอาไม่ได้ตกเมื่อวานนี่มันหมุนมันเละเฮ็ดมันอ้อแต่ว่านนี่เด้เฮ็ดตัวนี้นะตัวชุ่มที่ค่อยเอาสามนิ้วหมูนี่พัดมันหักกับปลูคือแมนวานนี่นะไปไปทางเรือละบัดนี้เดี๋ยวค่อยเอาเฮ็ดออกไปไว้ก่อนนะหิ้วเลาะดงก็ย่ำมันหมุนพี่น้องเอ้ยบัดนี้จะเป็นเอากระยังบัดนี้นะ
ข้างนั้น
ตอนนี้มาหอดเทินแล้วพี่น้องเอ้ยว่าจะไปต่ออีกน้องกิบตื่นตะนอนละอยู่เมกะให้จะไปนํไม่ได้ไปดอกไปต่ออีกอะ <laughs> สงสัยอันโคแต่อันนี้แกงกินแล้วก็ย่าละตื่นตะนอนแล้ว
เตะกันเนาะเตะไป
อยู่นำเมแม่เพิ่นก็จักฮอดเชียวแล้วเดี๋ยวจังน้อยก็จังโคนี่โคเฮ็ดนี่
เตะมาเอาบ่อ้าว
เดี๋ยวคู่ตีนเฮ็ดก่อนเทเฮ็ดคู่ตีนเฮ็ดก่อนนะมาเฮ็ดกินเฮิรนเมะมาเอาไปส่งเฮ็ดเจอน้องกิบน้องกิบตื่นแล้วจะไปอีกไม่ได้ไปบ้านนี่พี่น้องเอ้ยย่ามันเฮ็ดเราก็ได้หลายอยู่ละโอ้ยแตะหมุนมัน
หมุนแล้วไอ้นั่นเอาออกเธอดอกเธอดอก
โอ้ยเลยซะหมุนอุ้ยปุยมือที่ห้าแล้วกินเฮ็ดนี่ก็ได้จะได้เคยเป็นนอนละ
แป้งดอกน้อยแท้ของเตะ
ใส่กระดงหนึ่งตรงนี้ก็ได้นี่ <laughs> ใส่กระดงหนึ่งพอดี
เอา
คูตีนบาดนี่ต้องที่ดินบ่โอ้ย
เอาอีกว่า
พอแล้วพอแล้ว
แม่เอาอีกมันบ่ทันหมดอีกมันบ่ทัน คือเดียวกับผ้าดิ คือเดียวกับพี่ดิ คือเดียวกับไปเร็ว คือเดียวกับเดียวเธอดิ
นี่ตอนนี้คู่ตีนเขาก็ได้กระซามหนึ่งนี่แต่ว่ายังมีมดอยู่นี่ เอากระซามยืนมาเซอร์บาดนี้ คันเฮาตัดตีนตีนสั้นนะมันจะเป็นอย่างนี้นะขูดยากพี่น้องเอ้ยนี่คือที่เฮา เสพเอาตัดแบบ พอดีพอดีนะ คันตัดแนวนี้นะขูดง่ายนี่ ขูดหน่อยเดียวก็พอเลยนี่
ไปหาน้ำมันนี่ยืดไปหาบนอื่น
สิเด้อมานบ่ ไปตั้งไก่ อาโก
อืมบ่ายเลยนะ
ยแพ้คอยจำเป็นหยัง
อืม
คอยหาแคม
เขาเอาไปแล้ว
คอยหาแคมเฮิร์นนี่ได้ชอกชามหมู่มาพร้อม
เจ้าก็อยากไป ไปอีกก่อน ให้เขาอ่ะ
นี่สรุปของคอยได้กระซ้ำเยอะๆนึงนี่เดี๋ยวคอยจะล้างก่อน กินข้าวกินข้าวเผือนะกิบ
เข้าไป
กับข้าว เออ เกลือปลาบิได ตั้งแต่เฮ็ดอ้อนี่เกลือกะ น่ะนี่ หมดละ ล้างใช้เกลือตลอด
บนขายคือได้ บนจิ๊บมันนะ ขายไปเลย กูเหรอ อืมถ้าเราเฟิงกระอย่างงูนั่นนะ
ไปกัน
กูนะจ๊ะ เพิ่มจิ๊บเลย สามสี่บอนทุกอันนะ บนทางกระโดบเนื้อตะกร้ากระเมน
นี่เริ่มออแล้วได้ขี้ดินนี่ นี่ ออแล้วออแล้ว
พ่อเพลงมาสิ
มันก็มีมุ้นเห็ดก็ได้
ตอนเช้าให้ส่งส่งขึ้นหมด
อืม นี่เดี๋ยวค่อยจะนึ่งได้บัดนี้ได้ นึ่งจำเจียวปลาแดะ พอดีได้มวยนึ่งเลยนี่ได้
เอาจังมูนเอานะ เอาจังมู
คันเลอกะเสื้อตู้ไว้เลอกินกะ ที่จริงเนี่ยเขาต้มนะเสื้อ เสื้อถุงไว้ อันนี้เขาต้มก็ได้หลายละเต็มตู้เย็นแล้วพี่น้องเอ้ย ใช้วิธีนึ่งเราเบิ่งว่ามันจะ แซ่บคือเดียวบ่ โอ้เต็มหม้อพอดีเลยนี่ เต็ม หม้อขึ้นมาลงหัวปงมาค้าง นี่ ทามซุกบัน นี่คณะรอ เฮ็ดซุก จมคำน้อยก่อน อืม เอาก่อนก่อนง่ายมึงนะ อืม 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 เบิ้ง ชวนน้ำเจียวเบิ้ง อืม อืม เบิ้ง เอาหนักๆเบิ้ง อืม เดี๋ยวเบิ้งโมยก่อนอายขึ้นแล้วได้เพราะว่าน่าจะสุกละเบิ่งปรุงก่อน ว้าว อืม ทำสิกินมื้อนี้นะ อ่าตัว
Bữa nào chiều hơi ra.
อืมตัวหอมตัวโตดอยู่
แรกนะ
จำเจียวปลาแดะพี่น้องเอ้ย นึ่งนี้น้องกิบก็มักแล้วเนี่ย อืม อืมน้องกิบมาแล้วได้หอนได้ เบิ่งตักให้น้องกิบก่อน น้องกิบมัก
ได้ยิน
เออแล้วปลามันหมกนะ
เอาไปกินก่อน ไปนั่งกินพุ่นเด้อ หอนเด้อเป้าเด้อ โอ้ แซ่บบ่ ชวนในปลาลุงนะ มากินน้ำกิ๊บเด้อ ยันมีอิ่มบ่
อืมนั่นไม่อิ่ม
ว้าแล้วเคยกินหลายจนนั้นเฉย
เอ๊ะเอ๊ะ
มาแล้วพี่น้องเด้อเห็นข้าวง่ายมันเดียวนี่บ่ายสามแล้วข้าวง่ายกัน นึงเฮ็ดเจียวปลาแดกของเจ้าแป้งเพิ่นอันนั้นซุปเฮ็ดอันนั้นก็
ซุปเห็ด
ของผู้ปองแกงหน่อไม้เสื้อเฮ็ด
เนี่ยเสียบมาเนี่ย
มีแต่ผู้ได้เฮ็ดบ่ดิผู้ปองเพิ่นได้กระซามนึงแป้งเพิ่นแต่แป้งเพิ่นหาบนึง
หามหนึ่ง
คอยได้
หามมาเช้านี่
ได้ถงกระเทียวนึง แต่ว่าชวนแม่น้องกิบไปทางปูไปมเขาไม่ได้ได้บังโทยนึงแล้วไปต่อแล้วบิอยู่ <laughs> มีหมานถ้าเนี่ยตอนแรกมันเริ่มเพิ่นนะ
มันกินมีมันไหม
นี่ ต่างคนต่างได้เมนูเพื่อมันนะแต่ละแต่ละคน ของเพื่อของมันเลยเฮ็ดเพื่อเห็นมัน
นี่ได้อยู่นี่
ปลานี่คือมองใหม่เชฟ เบื่อพืชกันขึ้นเชฟ คิดแล้วแล้วแล้วหกสิบหลาขึ้นผู้เชื่อเลย ลุกมาลุกมา
คุย
อืมลุกหลาย
ตอนนี้กากินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะคอยกาจะได้ขออนุญาตปิดคลิปลงสำนี้พี่น้องเอ้ยกาขอขอบขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเอ้ย